เด็กๆทุกคนตั้งใจวาดรูปและระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวถ้าใครทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูจะให้ออกมาเล่าให้เพื่อนฟังนะว่า เด็กๆอยากได้พรอะไรกันบ้าง
ยายทวดทำอะไรอยู่
ยายทวดกำลังจะถ่ายรูปลูก
ยายทวดกดตรงนี้
โอเค
ยายทวดได้ไหม
ได้ค่ะ
ยายทวดเราถ่ายให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ยายทวดมันไกลไป ช่วยลุกขึ้นมาถ่ายให้หนูใหม่หน่อยได้ไหม
อ้าวดูหน่อยลูกดูให้ยายหน่อยใครไลน์มา
ทวดอวยพรมายาย
อ๋อเหรอลูกเหรอ มาเราขอพรกันนะลูกนะ
ทำไมยายต้องขอพรกับพระอีก
ยายก็ไม่รู้ลูกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก็ได้แต่หวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ยายแล้วก็ครอบครัวของเราโดยเฉพาะแม่กับน้องของหนูที่กำลังจะเกิดแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยลูก อ่ะกราบพระนะ
พอดีวันนี้หมอมีข่าวจะแจ้งให้ทราบนิดนึงเนาะว่าผลชิ้นเนื้อออกมาแล้วนะคะ พบว่าเป็นเนื้อร้ายพบว่าเป็นเนื้อร้าย
แม่ อย่าเครียดสิคะ เดี๋ยวน้องหน้าแม่สวยนะ
ฟังน้องไหม
ทำไมคุณไม่พาลูกไปนอนเนี่ยนอนดึกแบบนี้เดี๋ยวก็ส่งผลต่อลูกในท้องหรอก
จะให้นอนได้ยังไง ใกล้คลอดแบบนี้ผัวยังไปเมาหัวลาน้ำกลับบ้านเหมือนหมาอยู่ทุกวัน
คุณก็เป็นซะแบบเนี้ยลูกในท้องน้ำหนักเลยไม่ถึงเกณฑ์ไง ก็เพราะมีแม่แบบนี้หรือเปล่า
นี่คุณโทษฉันเหรอ ที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะใคร ที่ฉันเป็นโรคซึมเศร้าเพราะใคร ถ้าไม่ใช่เพราะผัวเลวๆแบบคุณอะ
ผัวเร็วๆเหรอ ถ้าผมเป็นผัวเร็วๆผมจะเอาไปทำงานงกๆหาเงินมาดูแลคุณทำไม
คุณไม่เคยดูแลเลยคุณกลับบ้านดึกทุกวัน
ก็ผมทำงานไงคุณรู้หรือเปล่าว่างานของผมมันต้องไปทำที่ไหนยังไงบ้างเนี่ย
แล้วคุณไม่คิดว่าฉันเหนื่อยบ้างเหรอกับการอุ้มท้อง9 เดือนเนี่ย
คุณก็อยู่แต่อยู่ในบ้านคุณไม่รู้หรอกว่า ผมเอาไปทำงานงกๆๆเนี่ย
พ่อกับแม่หยุดทะเลาะกันได้แล้วหนูไม่อยากให้หนูได้ยินเสียงนี้ถ้าไม่คิดถึงหนูก็คิดถึงน้องที่กำลังจะเกิดบ้าง
ดีมากค่ะคุณแม่เบ่งอีกทีค่ะคุณแม่เบ่งอีกทีค่ะคุณแม่ เอาเบ่งอีกทีค่ะคุณแม่เบ่งอีกทีค่ะ
ถ้าหนูขอพรได้หนูอยากให้แม่กับน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงและจิตใจดี
ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ลูกชายคุณพ่อคุณแม่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ดีค่ะ น้ำหนักก็ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะ นี่ก็เป็นผลจากการที่คุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของเราอย่างเคร่งครัด ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เลยน้องแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้นะคะ
หนูอยากให้พ่อกับแม่ รักกันมากๆแม่ของหนูจะได้หายป่วยจากโรคซึมเศร้า
เรามาวางแผนการรักษาร่วมกันนะคะ ในการดูแลสุขภาพโดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต การกิน นอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย จัดการความเครียด ลดการดื่มสุรา เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสัมพันธภาพ การปรับเปลี่ยนนี้จะทำให้สุขภาพกาย สุขภาพจิตดีขึ้นนะคะ
หนูอยากให้ยายของหนูหายป่วย
พอดี พบว่าเป็นเนื้อร้ายเนาะ แต่คุณยายทำใจให้สบายก่อนนะคะเพราะว่าผลชิ้นเนื้อเนี่ยพบว่าเป็นระยะเริ่มต้นเนาะ หลังจากเนี้ย หมอแนะนำให้คุณยายทำใจให้สบายแล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะเพื่อที่จะได้อยู่ดูแลหลานที่เพิ่งคลอดไปอีกนานๆเนาะ
น้องยิ้มแล้ว เรามาถ่ายรูปกันดีกว่าไหม เห็นหน้าน้องไหม3 2 1 action
หนูอยากให้ยายทวดของหนูกลับมาเดินได้เหมือนเดิม ช่วยลุกขึ้นมาถ่ายให้หนูใหม่หน่อยได้ไหม และสุดท้าย หนูขอให้ทุกคนอย่าใช้พรเป็นยารักษาสุดท้ายของคุณ
ดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่เรารักตั้งแต่วันที่ยังไม่ป่วย โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น